สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะผมมีนะคะผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำนะคะแล้วก็มีเคล็ดลับดีๆมาบอกต่อให้เพื่อนๆสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของร่องแก้มหรือว่ามีตีนกาหรือว่าหน้าเหี่ยวย่นทุกประการทุกอย่างที่เป็นรอยเหี่ยวย่นหรือว่าแก่กว่าวัยนะคะผมต้องบอกเลยว่าผมมีเจ้าตัวนี้มาช่วยนะคะให้เพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องไปฉีดโบท็อกซ์ให้เจ็บตัวหรือว่าไปเสี่ยงเงินแพงๆกันอีกแล้วนะคะกับเจ้าตัวนี้เลยfidela ค่ะซึ่งต้องบอกเลยว่าของเขาเนี่ยนะคะมีส่วนผสมสารสกัดวัตถุดิบนะคะมาจากประเทศเกาหลีฝรั่งเศสและสวิตเซอร์แลนด์ที่มีส่วนผสมขององุ่นที่นำเข้าจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะคะซึ่งต้องบอกเลยว่าส่วนผสมต่างๆเนี่ยเราไม่ต้องกลัวในเรื่องของอันตรายอะไรใดๆเลยและอย่างหนึ่งคงความมีประสิทธิภาพให้กับผิวหน้าของเราจริงๆนะคะเขาจะช่วยนะคะชะลอความแก่หรือว่าถ้าเกิด30บวกแล้วเนี่ยอายุเนี่ย25 30 up เนี่ยเริ่มมีริ้วรอยตีนกงตีนกาหรือว่าจะเป็นร่องแก้มหรือว่ารอยเหี่ยวต่างๆตัวนี้ค่ะ fidela เขาเอาอยู่จริงๆผมต้องบอกเลยว่าใช้ดีมากผมนี่ใช้แล้วแล้วก็แบบเมื่อก่อนเคยมีร่องแก้มเยอะมากนะเดี๋ยวนี้แบบเริ่มหายลงไปเยอะมากแล้วค่ะเพราะว่าผมได้ลองใช้เจ้าตัวนี้แล้วก็แบบติดใจมากๆเลยอยากจะมาแนะนำให้เพื่อนได้ลองใช้นะคะเพราะว่า คือ 1 ราคาไม่แพง 2 เราไม่เจ็บตัวนะคะแล้วถ้าเกิดเราเนี่ยไปฉีดไป อะไรเข้าไปมากๆเนี่ยนะคะเราก็ต้องฉีดอยู่อย่างนั้นนะแล้วก็เปลืองตังค์ด้วยนะคะตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยบำรุงและยังช่วยนะคะลดริ้วรอยได้ด้วยนะคะราคาก็ไม่แพง และเห็นผลดีจริงๆว่าผมได้ลองแล้วนะคะก็เลยอยากที่จะมาบอกต่อให้เพื่อนๆได้ลองใช้เหมือนกัน นะของเขาเนี่ยจะช่วยในเรื่องของนอกจากจะช่วยในเรื่องของ ริ้วรอยต่างๆแล้วเนี่ยของเขายังช่วยให้หน้าเรายกกระชับ V shape ไปอีกนะคะผมฝากไว้ด้วยเลยนะคะกับเจ้า fidela ตัวนี้ค่ะ บ๊ายบาย